ตอนนี้เราก็ได้อุปกรณ์มาแล้วนะครับ นี่ก็คือชุดทำความเย็นหรือ cooling system เครื่อง ASIC นะครับ เครื่องขุดบิตคอยน์ ก็จะมีสายท่อสั้น 4 อัน สายท่อกลาง 2 อัน แล้วก็สายเล็กยาว 1 อัน แล้วก็นี้ 6 ชิ้นนะครับ เราจะใช้กับเครื่องขุด S19J Pro นะครับ ก็นี่มีข้อต่อ ตรงนี้เวลาเสียบสายยางเข้าไปก็กดปล่อย แล้วก็มี ข้อต่อนี่มีซิลิโคน แล้วก็นี่กล่องหนึ่ง แล้วก็นี่เป็นหม้อน้ำนะครับ หม้อน้ำระบายความร้อนก็มาพร้อมกับ ตัว mounting แล้วก็ตัวปั๊ม แล้วก็ปลั๊กไฟ พร้อมกับสายยาง อันนี้ก็คือเครื่องขุดบิตคอยน์ของเรา เดี๋ยวเราจะต้องแกะแผงซิงค์นี้ออกนะครับ แกะซิงค์นี้ออกแล้วก็ เอาตัวนี้ มาประกบเข้าไป เพื่อใช้งานครับ